สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับแซนด์วิชกุหลาบทำง่ายมากๆเลยค่ะ ให้แซนด์วิชกุหลาบนะคะ แทนดอกไม้ มีประโยชน์แล้วก็ทานได้ด้วยนะคะ ขั้นตอนแสนง่ายเลยค่ะเพื่อนๆ หน้าตาดีแบบนี้ให้คนที่เรารักนะคะ รับรองว่าทุกคนชอบแน่ ดอกกุหลาบ1ดอกเจ๊ปานจะใช้ขนมปัง2แผ่น แล้วก็โบโลน่า3แผ่น แล้วก็น้ำมายองเนสค่ะ เราจะเริ่มต้นจากนำโบโลน่านะคะ มาหั่นแบ่งครึ่งแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วนำขนมปังนะคะ มาตัดขอบทั้ง4มุมเลยนะคะ เราจะได้แผ่นขนมปังสีขาวๆ ที่สามารถนำมาทำแซนด์วิชกุหลาบได้ค่ะ แล้วเจ๊ปานจะนำขวดนะคะ จะเป็นขวดหรือว่าจะเป็นที่นวดแป้งก็ได้นะคะนำมาคลึงให้ขนมปังเนี่ยแบนราบแบนเรียบเลยนะคะ ใช้น้ำหนักให้พอสมควรเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำทุกๆแผ่นเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ขนมปังเนี่ยเรียบเป็นแผ่นเดียวกัน จากนั้นเจ๊ปานก็จะทาน้ำมายองเนสนะคะ ทาน้ำมายองเนสเพิ่มรสชาติให้แซนด์วิชของเราอร่อยขึ้นด้วยค่ะ จากนั้นเจ๊ปานจะใช้ขนมปัง1แผ่น หั่นทั้งหมด3ส่วนนะคะ หั่นเป็นเส้นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วนำขนมปังแต่ละแผ่นนะคะ นำโบโลน่ามาวางที่ขนมปังให้บริเวณวงกลมนะคะ อยู่ด้านบน แล้วนำมาประกบกัน แล้วนำโบโลน่ามาวางที่ขนมปังแบบในภาพเลยนะคะ หมุนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้รูปทรงของดอกกุหลาบค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย ขนมปัง2แผ่น หั่นเป็น3ส่วน เราจะได้ทั้งหมด6ส่วนนะคะ โบโลน่าก็จะเป็น6แผ่นเช่นเดียวกันเมื่อหั่นครึ่ง แล้วทำแบบนี้จนได้ดอกกุหลาบดอกใหญ่สวยงามแบบนี้เลยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆเลยนะคะ หน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ จัดให้สวยงามนะคะ แล้วนำมาวางในถ้วยที่มีผักกาดประดับได้เป็นเหมือนค็อกเทลเลยค่ะเพื่อนๆ นำไปให้เพื่อนหรือว่านำมาประดับปาร์ตี้ได้เลยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะพอใจค่ะ วันนี้เจ๊ปานจะทำแซนด์วิชกุหลาบ2ดอกนะคะ วางลงไปในถ้วย เอาไว้สำหรับทานมื้อกลางวัน มื้อเบรก หรือว่าเอาไว้ให้สำหรับคนที่เรารักค่ะ ถ้วยนะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็น กล่องโฟม หรือว่าเป็นถ้วยแก้วแบบนี้ก็ได้นะคะ เราเอาไว้ทำขายก็ได้ค่ะ แล้วก็หน้าตาน่ากินแบบนี้ เป็นวิธีที่เราจะประดับให้ดอกกุหลาบเป็นแซนด์วิชที่ทานได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องซื้อด้วยค่ะ หน้าตาดีแบบนี้สำหรับให้สำหรับคนที่เรารักนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานดอกกุหลาบแซนด์วิชก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ